นะครับบริษัทมหามงคลฟิล์มนะครับวันนี้ผมก็ เรากล่าวถึงประวัติศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องของสงครามมหาเอเชียบูรพา
รักดอกซากุระ
อีป้า เดินไม่ดูตาม้าตาเรือเลย
เออแต่เห็นว่าคนที่แกให้มารีวิวอ่ะได้ข่าวว่าหล่อไม่ใช่หรอ ฉันขอไปดูหน้าหน่อยได้ไหม
ใช่ใช่หนูขอไปดูด้วยได้ไหม
พวกเธอพอเลยฉันไม่อยากเป็นแบบสภาพฉันแบบเนี้ย
ลูกค้าดีขนาดนี้ ผมต้องทำงานเต็มที่แล้วล่ะครับ
ฟ้า ที่แกทำไปทั้งหมดเนี่ย ไม่ใช่เพราะ
แล้วถ้าฉันจะตอบแก ว่ามันเป็นสิ่งเดียวที่จะทำให้ฉันรู้สึกว่าเขาไม่ได้ไปไหน เหมือนฉันเคยรู้จักเด็กหนุ่มคนนั้นมาก่อน
นี่ป้า นั่นมันรุ่นลูกเลยนะ
การที่เราสร้างสถานที่เพื่อคนที่เรารักเนี่ย ก็เหมือนกับ เขาไม่ได้จากเราไปไหน